คือรู้ไหมทำไมมาทัน เสียงเป็น100 เมตร ได้ยินเหมือนเสียงตด มี แล้วแต่สโคป8ยัง M24 กระบอกเอาไหม ใครยิง หมดละ สวย แป๊บนึงเนี่ยขอใส่ยาก่อน บอท PUBG Lite มันยิงโคตรโหด มาเลยอีกตัวนึง คือมัน รักธรรมชาติหน่อยเดี๋ยววะยิงทำไมต้นไม้ เวส คือมันรักธรรมชาติจัดเลยเว้ยคือคนไม่ยิงยิงต้นไม้ อุ้ย E36 คูณ4บวกคูณ4เป็นคูณ8ได้ไหมอ่ะ ไม่คืออยากจะถามว่ามันติดยังไงอะ อุ้ยกระทะกระทะอุ้ย ว้าวเชฟรอน ไหนสโคป4กูหาเองก็ได้ ไหนสโคป1สโคป1เฮ้ย แม็กดิโต้เหรอ อุ้ยเจอคนข้างบนหัวมีหมายเลข1ด้วย อ้าวเออ ตรงนี้เนี่ย <laughs> มันติดยังไงอะติดไม่เป็น เบส เริ่มไขควงหน่อยดิใช้มือหมุนมันไม่แน่น ของจริงนี่ใช้มือหมุนกล้องมันไม่แน่น เอา อะ เอาใหม่สกบเลยนะ เอาดีสกบเลย เพื่อ ไม่ถามว่าเอามาเพื่อ <laughs> ยิงเพื่อนตายไหม เม็ด เอายาเมื่อไหร่ก็บอกนะพอดีเก็บเพลินเกิน จริงนี่มี7แพ็ค1แพ็ค นี่มาเก็บเอาเอง เฮ้ยเราเร็วมาเก็บเอาเอง มาเก็บ ไม่ได้ไม่รู้แหละวิ่งก่อนแล้วนะ บอดช่างหัวมัน ให้มันทักกูก่อนแล้วค่อยยิง ดิ้งหรือไม่ดิ้งไม่รู้แต่ตอนนี้ ใครสั่งให้มันหลงนี่วะวงโคตรไก่ ลองมาร์ควงดิ400 เมตร
Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown eyes reflect fireflies, living bright nights, getting me high on life. It's a night to stay up late.
เอ้า หนี ฟอส
Things we have to do can't wait.
เหมือนเบสเลยฟอ ส
We've got catching up to do.
เอ้า
There's a glow about you.
เอ้า
This is a perfect night to catch a cold. Turn the full length of the North Shore. Stay up
อุ้ยระวังหลังนะ
make a wish.
วง
There is no way we'll be forgetting this. We'll take a long walk till we start to freeze, hearing small talk over the summer.
แก๊ง อ๋อแก๊งอันไหนใช่ไหม
Safe zones, finding hidden caves, all the
แก๊งที่เวทปกครอง แบบเผด็จการอะนั่นแหละ
stones shaped by the ocean waves. It's a night to stay up late.
พากูดำน้ำเล่นทำไมเนี่ย
Things we have to do can't wait. We've got
ถ้าไม่ตามคงได้เป็นกล่อง
to do. There's a glow about you.
ทำไมเหมือนรู้สึกว่าจะมีคนจอยการ Swimming of the Year มา2 คนนะ ขึ้นไปแล้วฝากยิงมันด้วยข้างๆกูเลยเนี่ย
Wish. There is no way we'll be.
สองโต
Listen to old songs and headphones.
อืม
Don't wanna wake up tomorrow.
เร็วๆ 2 โต
I Know a place would you like to go?
ดำน้ำแป๊บ
You love the view from up there, I know.
ตรงกระท่อมกูยิงมันทิ้งมาแล้วนะ ก็นั่นแหละมันมีตรงกระท่อมตัวหนึ่งกับ ตัวต้นไม้ตัวหนึ่ง เนาะ มีอีกตัวหนึ่ง อยู่แถวนี้ว่ายน้ำมากับกู รีโหลดแบบ แถวเนี้ยเห็นอยู่ว่ายน้ำมากับกูเลย เบส พอเห็นไหมว่าเมื่อกี้มันว่ายน้ำมาแล้วมันอยู่ไหนต่อ ฟาร์มไม่คิดชีวิตกูเลย เบสเอาไหมคุณ82คูณ82ไอ้นี่สองกล่อง เออเอามาบวกกันได้ก็คงดี เอาไหมเนี่ยคุณ82อันเนี่ยพูดจริง เอาไว้ติด M4 ไง เอาไว้ติด M4 อือหือ ฟาร์มไม่คิดชีวิตกูเดียว ไม่เหลืออะไรเลย ถามก็ไปกูทุยถามกระเป๋ากูด้วยว่ามันรองรับให้เลย จำได้ว่าข้างหน้ามี airdrop ตกนะ เวท เอ้า หนี ฟอส ก่อนเบสเลยฟอส เอ้า เอ้า อุ้ยระวังหลังนะ วง แก๊ง อ๋อแก๊งอันไหนใช่ไหม แก๊งที่เวทปกครองแบบเผด็จการอะนั่นแหละ พากูดำน้ำเล่นทำไมเนี่ย ถ้าไม่ตามคงได้เป็นกล่อง ทำไมเหมือนรู้สึกว่าจะมีคนจอยการ swimming of the year มาสองคนนะ ขึ้นไปแล้วฝากยิงมันด้วยข้างๆกูเลยเนี่ย สองโต เร็วๆสองโต ดำน้ำแป๊บ ตรงกระท่อมกูยิงมันทิ้งหมดแล้วนะ ก็นั่นแหละมันมีตรงกระท่อมตัวหนึ่งกับ ตัวต้นไม้ตัวหนึ่ง เนาะ มีอีกตัวหนึ่ง อยู่แถวนี้ว่ายน้ำมากับกู รีโหลดแบบ แถวเนี้ยเห็นอยู่ว่ายน้ำมากับกูเลย เบส พอเห็นไหมว่าเมื่อกี้มันว่ายน้ำมาแล้วมันอยู่ไหนต่อ ความไม่คิดชีวิตกูเลย เบสเอาไหมคุณ82คุณ82ไอ้นี่สองกล่อง เอามาบวกกันได้ก็คงดี เอาไหมเนี่ยคุณ82อันเนี่ยพูดจริง เอาไว้ติด M4 ไง เอาไว้ติด M4 ความไม่คิดชีวิตกูอีกแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย ถามก็ไปกูทุยถามกระเป๋ากูด้วยว่ามันรองรับให้เลย จำได้ว่าข้างหน้ามี airdrop ตกนะ เวียก ขึ้นเรือไปแล้วอ่ะ เอามันดิ มันน่าจะอยู่ในน้ำนะ อุ๊ย ตัวไกล ขอหัว ไม่โดนลงน้ำ ในน้ำ ไอตัวนั้นอะแต่ตัวไกลนี่ไม่แน่ ข้างบนอ่ะไม่ใช่แต่ตรงน้ำมันแน่นอน อุ้ยข้างๆเลยเวท โอ้โหตรงนั้น เจอโอ้โหหัว กูเดี๋ยวควรจะกิน ระวังข้างๆนะ เอางี้เดี๋ยวกูอ้อมให้ มึงดักตรงนั้นด้วยเดี๋ยวกูอ้อม มันจะฉกว่า มันจะฉกนะ จัดการบอทกัน คนตรงไหนวะบอทชัด ตรงไหนวะ จริงปะ ตายตรงไหนวะ อ๋อกองหลังเรือ แสงสไนเหี้ยบอทยิงมาเนี่ยสไนพ่อสไนถ้ามีเสียงเอเค ของมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย หมวกสามเนี่ยดูดิ เดี๋ยวนะคืออยากจะสอบถามว่ากูยิงจน เกาะแตกเลยหรือไง อ้าว ก็นั่นแหละที่กูโดนยิงมันตรงเรือน่ะเนี่ย แต่ขอ เวทไปเอารถมาให้หน่อยจะลองขับไม่ใช่จะลองไอ้นี่ดู ลองว่า airdrop เลยนะ ฝากยิง สวย หัวตรงไหนวะ โอ้โห M249 บอกให้ไปเอารถมาไอเบส โคบอะไรเราเอา อันนี้รถมาก่อน เพื่อคุณจะตายวงอยู่แล้ว นั้นก็ฝากยิงด้วยไอตัวเสือก โอเคไหม อือหือพูดอย่างนี้ คือใครไม่อยู่ในวงก็ นะ เออรู้แล้วแต่ คืออยากจะสอบถามว่าพูดอะไรแปลกๆนะครับพี่เบส คือพูดว่าในคนมีวง มันก็ต้องแน่อยู่เลย มันคงไม่มีคนโง่ออกไปสู้กันนอกวงนะ เล็งหัวเน้นๆ คนตรงไหนว่าบอทเน้นๆเลยนะน่ะ ก็มีแต่ข้างๆกูเนี่ยคนแน่นอน M24 อัดจุก ใส่ suppressor เตรียมยิงกูโคตรชั้นดี โอ้โห เนี่ย มาช่วยหน่อยมาช้อนหน่อย จากใคร ก็ถึงบอกอยู่ไง เนี่ย M24 2ก็บอกเลยมาเอามาเอา <laughs> ไม่คืออยากจะสอบถามอยากจะสอบถามพี่เบสครับว่า มันอยู่ตรงไหน ว่าใครมายิง flare อะไรตอนนี้ แล้วมันก็มีตรงเดียวที่ไม่สามารถขึ้นได้ เห็นไหมล่ะดินน้ำมันขนาดนั้นน่ะ คือเราต้องดูวงว่าเราควรจะอ้อมไปตรงนู้น หรือเราควรจะหลบอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอ้อมไปตรงนู้นคิดว่าน่าจะมีโอกาสรอดมากกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่าไอ้ตัวที่ อันนึง ตรงนั้นน่ะแหละที่มันยิงอ่ะ นั่นน่ะไอ้เบสระวัง สวย ว้าว ว้าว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 